สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสต็อปคลิปสั้นนะครับ และคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บแรงค์เกม Car Parking นะ หลายๆคนสงสัย เฮ้ย มันมีการเก็บแรงค์ด้วยเหรอ ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่อัปเดต patch ใหม่อะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะ ใช่ครับ มันมีระบบแรงค์เข้ามาเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นตรงนี้ไหมนี่แหละกดเข้าไปเลยนะครับ มันจะอยู่มุมขวา ด้านบนนะครับ ก็กดเข้าไปนี่มันจะเป็นแรงค์บอกแบบนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ rank Supreme นะ แต่ว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ยผมจะขึ้นไป rank King แล้วนะครับ rank King มันเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีรูปมงกุฎ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วแหละ เวลาเราเข้าเกมใช่ปะคน มันจะมีเลยนะครับว่าใครมีมงกุฎก็คือแรงค์นั่นเอง เออบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยเขาเคลียร์ quest หมดแล้วนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำ quest ใน rank กันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง คือจริง ๆ แล้วเนี่ยคลิปนี้ผมต้องบอกเลยนะว่ารายละเอียดมันเยอะแล้วก็จุกจิกนะครับ ตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาดีไหม แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรนิดนึง เพราะว่ามันก็ต้องมีคนอยากทำอยู่แล้วใช่ปะ มันค่อนข้างจะยากเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไล่จาก quest ง่าย ๆ ก่อน เริ่มกันเลยแล้วกัน มาดูเลย เอามาทำอันง่ายๆก่อนเลยนะครับ อันนี้ใครก็ทำได้ หน้าตามเป็นแบบนี้เลยนะ มันจะให้เรากด emotion ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สูงสุด สองพัน ครั้ง มือนิ่งอีกอะ่ะ อ่า ทีนี้มาดูภารกิจต่อไปกันดีกว่า คือภารกิจนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามึงจะให้ตัวละครเนี่ยเป็นนักวิ่งมาราธอนไงวะ ก็คือการวิ่งนี่แหละครับ ด่านไหนก็ได้นะ วิ่งไปเลย ขั้นต่ำสิบกิโล โคตรนานอะ โอเค mission นี้นะครับก็จะให้เราล้างรถแต่มันมีเงื่อนไขนิดนึง คือถ้าเกิดว่ารถคุณเนี่ยไม่สกปรกมันล้างไม่ได้ ต้องเอารถมาขี่ในสนามหญ้าก่อนนะ ให้โคลนมันเต็มรถเลย ถึงเราจะล้างได้ไม่งั้นเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่มันไม่ให้ล้างนะครับ คือโคตรงงตอนแรก ก็ล้างไปเลยนะ สูงสุดร้อยรอบ ผมก็ผมก็บ้านั่งทำเนาะ คือมันเป็นภารกิจจุกจิกนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากมาก เนี่ย ให้ล้างแบบนี้ร้อยครั้ง โอ้ย ผมนี่ปวดหัวเลย mission ต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ show off นิดนึง ให้ซื้อบ้านครับ แล้วก็ซื้อธุรกิจ คือแต่ละเมืองอ่ะ มันจะมีกิจการเว้ย ไอ้พวกร้านโดนัทอะไรเงี้ย วงเขียวๆอ่ะ บางคนไม่สังเกตนะ มันซื้อได้ ก็ใช้เงินในเกมนี่แหละ คือบางคนเข้าไปตกใจ โอ้โห เฮ้ย อะไรวะสองแสนเงินจริงปะเนี่ย ไม่มีใครกล้ากดนะครับ แต่ว่ามันใช้เงินในเกม เออ ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเงินจริงนี่เจ๊งกันพอดี แต่เตือนก่อนนะ ไอ้บ้านหลังที่สิบอ่ะ มันจะมีอยู่หลังนึงนะ ที่มันเป็นคฤหาสน์อ่ะ มันต้องใช้เงินจริงนะครับ ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกัน อย่าไปกดมั่วนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ง่ายมากๆเลย ให้แข่งรถไม่มีอะไร แต่มันเยอะเฉยๆนะ สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งพัน แต่ว่ามันจะนับรอบขั้นต่ำก็ร้อยหนึ่งมั้ง ก็แข่งๆไปนะครับ เพราะว่าไงเราก็แข่งรถอยู่แล้วใช่ปะมันเป็นเกมแข่งรถนะ ไม่ใช่เกมขายของ เออ ก็ครบกันอยู่แล้วแหละ ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับ ที่คุณต้องเจอ อันนี้บอกเลยปวดหัว คือมันให้เพื่อนอะซ้อนรถเราเว้ย แล้วเราก็ขับไปเรื่อยๆ ขั้นต่ำนี่อยู่ที่สิบกิโลนะรู้ป่ะ แต่ผมว่าแม่ง ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสองเครื่องอะคุณจะทำยังไงวะ ใครมันจะมานั่งรถคุณ จริงปะเพราะงั้นถือว่าโคตรยากเลยนะครับ อีกหนึ่งภารกิจนะครับ ก็คือเก็บกระเป๋าเงิน อันนี้ยาก เพราะว่ามันจะสุ่ม drop ตาม map นะ ถ้าดวงดีก็เจอ ดวงดีก็ไม่เจอ ขั้นต่ำก็สิบกล่องนะครับ ถือว่ายากมากเลยภารกิจนี้ เป็นไปได้ก็ข้ามดีกว่านะครับ โอเค เรามาดูภารกิจนี้กันเลย อันนี้ง่าย คือขับยังไงก็ได้นะครับ มันให้เราสะสมกิโล มันเป็นภารกิจที่เน้นความถึก แต่สายดันโลเนี่ยน่าจะครบนะ mission สุดท้ายของคลิปเลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ให้เติมน้ำมัน โอ้โห แม่เจ้า บ้ามากๆ แต่ว่าก็ใช้เวลานะครับ แล้วก็ครบแน่นอนทุกคนแหละ ไม่มีใครไม่เติมน้ำมันหรอกเนาะ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปภารกิจ อันนี้แค่ part แรกนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า มีต่อมีต่อ